ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Ridebuster กันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้อยู่กับผมจอห์น Ridebuster อีกเช่นเคย และรถที่อยู่ข้างหลังผมครับ ก็คือตัวรถ Honda Click รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งมีการเปิดตัวในบ้านเราไปได้ไม่นาน และในวันนี้เนี่ยผมก็ได้รับเชิญจากทางไทย Honda นะครับให้มาเข้าร่วมทดสอบตัวรถเป็นที่เรียบร้อย ซึ่ง feeling แล้วก็สัมผัสโดยคร่าวๆของตัวรถจะเป็นอย่างไร เรามาว่ากันเลยครับ โอเคครับสำหรับการรีวิวโดยคร่าวๆนะครับ ต้องบอกคร่าวๆเพราะว่าเรามีเวลาในการรีวิวแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยผมจะขอไม่รอช้านะครับ พูดเลยดีกว่าว่าตัวคลิกรุ่น หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยจะมาพร้อมกับการปรับปรุงในหลายๆด้านนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการปรับปรุงในระดับ All New เลยนะครับ ตั้งแต่หน้าตาภายนอกนะครับที่ถูกปรับใหม่ให้มันดูมีความใหญ่โตมากยิ่งขึ้น แม้ว่าเส้นสายเนี่ยอาจจะยัง ดูเป็นเส้นสายสปอร์ตเช่นเดิม แต่ว่าถ้าดูโดยรวมเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยมันดูมีความแบบอวบอิ่มมากยิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้า แอล อี ดี ไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นก็คือเนี่ยชิ้น fairing ข้างตรงเนี้ยนะครับ ถ้าจำได้แต่เดิมเนี่ยมันจะเป็นแค่แบบชิ้นเล็กๆเรียวๆ ตอนนี้เนี่ยมันเป็นแผ่นที่ใหญ่ขึ้นมากนะครับ ตัว fairing ท้ายเองก็ดูแบบ เป็นเส้นเป็นสันเห็นเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟท้ายเองก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนว่าจะ มีลักษณะโคมใหญ่กว่าเดิมพอสมควรเลยนะครับ นอกนั้น ที่สังเกตได้จากภายนอกก็จะมีในเรื่องของชุดล้อนะครับ คือชุดล้อเนี่ยมันเป็นล้อลายใหม่นะครับ ที่พิเศษกว่านั้นก็คือยางที่ให้มาเนี่ยนะครับเป็นยางใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งใหญ่กว่าเดิมทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ทางด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไซส์ร้อยนะครับ ทับแปดสิบขีดสิบสี่แล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยจะเป็นไซส์เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอดูไซส์ก่อน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นไซส์ร้อยยี่สิบนะครับ นี่ไซส์ร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบขีดสี่ ก็คือ เป็นยางที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อย่างละไซส์หนึ่งนะครับ โดยประมาณ นอกนั้นพวกออปชันที่หลายทั้งหลายแหล่เนี่ยที่ ยังคงเหมือนเดิมอยู่ก็คือจะมีตัวหน้าจอมาตรวัดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู หน้าจอมาตรวัดเนี่ย เป็น full digital ก็จริง แต่ว่าตอนนี้น่าจะไม่เห็นนะครับ แต่เป็นว่าหน้าจอ interface ทั้งหลายแหล่เนี่ยยังคงเหมือนกับตัวคลิก ร้อยยี่สิบห้า ร้อยห้าสิบโฉมก่อนหน้านี้นะครับ เหมือนเดิม ตัวปุ่มประกับแฮนด์หรือว่าตัวปลอกแฮนด์เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ แล้วก็ที่ต้องบอกว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเล็ก ๆ ที่ต้องบอกเท่านั้นนะครับ ถึงจะรู้กันก็คือตัว floorboard ของเขาเนี่ยมันมีการปรับขนาดให้กว้างยิ่งขึ้นนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือชุดเฟรมของเขาเนี่ยเป็นชุดเฟรมแบบใหม่นะครับ ก็คือเป็นชุดเฟรมแบบ อี เอส เอ เอฟ ที่มันแข็งแรงแต่ว่าเบากว่าเดิม และจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดนะครับ นอกจากชุดเฟรมใหม่บอดี้ใหม่นะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ที่เป็นบล็อก อี เอส พี Plus หนึ่งร้อยหกสิบ ซี ซี หรือจริงๆเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซี ซี นะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ลูกนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ เพราะมันมีเครื่องยนต์ที่อยู่ในตัว พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเองนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือด้วยความที่ตัวรถที่ผมทดสอบในวันนี้เนี่ยเป็นตัวรถรุ่นท็อป ก็จะมีระบบ เอ บี เอส มาให้ด้วยนะครับที่ล้อหน้า ทีนี้ ถ้าให้พูด feeling การขับขี่โดยรวมนะครับผมต้องบอกว่าคลิกยังไงก็คงความเป็นคลิกอยู่ ก็คือมันยังคงเป็นรถสปอร์ตสกูตเตอร์ที่มีความคล่องตัวสูงนะครับแม้ว่าตัวรถรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับมิติที่ใหญ่ขึ้น ที่ซึ่งด้วยมิติที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็เลยจะทำให้เวลาเรานั่งเนี่ยอย่างผมเนี่ยเป็นบอกตรงว่าเป็นผู้ชายที่ตัวค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับฟอร์บอร์ดของเขาที่กว้างขึ้นเนี่ยมันเลยทำให้เวลาเรานั่งเนี่ยจะรู้สึกว่ามันสบายขึ้น ไม่อึดอัดเท่าตัวก่อนมากเท่าไหร่นักนะครับคือมันก็ยังมีความเป็นสปอร์ตเขาเรียกอะไรมันยังมีความเป็นสกูตเตอร์ขนาดเล็กอยู่นะครับขนาดจะค่อนข้างกระทัดรัดแต่ถ้านั่งถ้าลองสัมผัสดีๆเนี่ย feel มันจะถือว่ากว้างกว่าตัว feel ท่านั่งมันจะสบายกว่าคลิกตัวก่อนนิดหน่อยนะครับส่วนช่วงล่างเนี่ยเท่าที่ดูเท่าที่ผมลองขี่ดูวันนี้เนี่ยบอกตรงว่าขี่ค่อนข้างซัดนะครับคือ โช้คหน้าโช้คหลังของเขาเนี่ย แม้ว่าทาง Honda จะไม่ได้มีการบอกว่าพวกเขาได้เซตใหม่ไหมแต่เท่าที่ผมลองขี่ดูเนี่ยเฮ้ยผมรู้สึกว่าผมชอบนะเพราะว่า คลิกตัวก่อนหน้านี้เนี่ยจะรู้สึกว่าโช้คมันช่วงยุบค่อนข้างสั้นเวลาเราเบรกหนักๆหรือว่ากระแทกอะไรหนักๆเนี่ยจะรู้สึกนิดเดียวอ่ะแป๊บเดียวรู้สึกว่าโช้คมันยันแต่ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนช่วงยุบมันจะเยอะขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยสนามที่เราทดสอบเนี่ย มันเป็นมันเป็นลานคอนกรีตที่ค่อนข้างจะมี bump เยอะพอสมควรแต่ว่าเท่าที่ผมลองขี่ดูเนี่ยผมไม่เจออาการโช้คยันนะครับแล้วโช้คเนี่ยก็สามารถซับแรงได้ดีพอสมควรเลยนะครับเวลาเรา ส่ายโค้งอะไรไปเงี้ยอาจจะรู้สึกว่ามันมันย้วยสักหน่อยแต่ผมก็ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเพราะว่าผมเนี่ยขี่เร็วมากๆนะครับมันก็เลยจะมีอาการย้วยนิดนึงแต่ว่า เชื่อว่าถ้าเพื่อนๆขี่กันแบบปกติปกติโช้คตัวเดิมของติดรถเนี่ยเอาอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีไม่ได้แบบน่าหวาดกลัวอะไรนะครับยิ่งเวลาพลิกเลี้ยวเนี่ยกลับกันเลยมันจะให้ความคล่องตัวที่มากขึ้นแทนนะครับเท่าที่ผมลองดูนะอีกอย่างนึงเนี่ยส่วนหนึ่งที่เป็นแบบนั้นเนี่ยผมมองว่าเป็นเพราะยางด้วยแหละนะครับเพราะอย่างที่บอก ยางตัวนี้มันใหญ่ขึ้นทำให้เวลาเราพลิกเลี้ยวเนี่ยเราจะรู้สึกว่าอืม มันคล่องตัวนะแต่มันไม่ได้คล่องตัวแบบไวนะครับมันเป็นคล่องตัวที่แบบเอาอยู่นะครับมันมั่นใจเวลาเราเลี้ยวผมเอียงไปค่อนข้างเยอะเลย นะครับถ้าจะไม่ผิดเมื่อกี้เหมือนมีเสียงพักเท้าขูดด้วยนะครับหรือไม่ก็เสียงตัวไม่ใช่พักเท้าผู้ผิดเสียงตัวขาตั้งคู่ขูดด้วยนะครับก็คือเอียงได้แบบมั่นใจเลยนะครับทั้งยางหน้ายางหลังคือเวลาอ่ะตอนขาเข้าเนี่ยก็คือสามารถพับเข้าได้นะครับขาออกก็คือเปิดคันเร่งออกให้อย่างนั้นผมยังไม่เจออาการแบบว่ายางสลิปหรืออะไรนะทั้งที่จริงวันนี้เนี่ยพื้น track ที่ใช้ทดสอบเนี่ยค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรมีฝุ่นมีอะไรเยอะอยู่พอสมควร อีกจุดหนึ่งที่ต้องชมก็คือระบบ เอ บี เอส ของเขาแม้ว่ามันจะมีเฉพาะล้อหน้าแต่เท่าที่ลองใช้ดูเนี่ย เอ บี เอส ของ Honda ยังไงก็เป็น เอ บี เอส ของ Honda นะครับก็คือ มันสามารถหยุดชะลอตัวรถเนี่ยหรือว่าแก้อาการล้อล็อกเนี่ยได้ค่อนข้างเนียนนะคือมันอาจจะมีอาการสั่นขึ้นมาที่ ที่มือบ้างแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ กระอึกกระอักอะไรอ่ะนะเท่าที่ลองใช้ดูก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วก็น่าสนใจเลยทีเดียวถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากจะลองตัว เอ บี เอส สิ่งสุดท้ายที่อยากจะต้องรีวิวที่ต้องรีวิวก็คือเครื่องยนต์ของเขานะครับด้วยความที่เครื่องยนต์ลูกนี้เนี่ยมันใหญ่ขึ้น แล้วก็มันเป็นเครื่องยนต์ที่ปรับ อัตราส่วนทั้งขนาดกระบอกสูบแล้วก็ช่วงชักใหม่ให้มันมีความจัดจ้านมากยิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ยพอเราขี่จริงๆเนี่ยรู้สึกได้เลยนะครับว่า มันอาจจะไม่ได้พุ่งในช่วงรอบต้นนะ มันอาจจะไม่ได้พุ่งกว่าเดิมมาก แต่ถ้าเป็นช่วงช่วงกลางถึงปลายเนี่ยบอกตรงครับว่ามันเป็นเครื่องยนต์ที่ เฮ้ยมันไหลมันไหลได้ไกลขึ้น ถ้าเป็นคลิกร้อยห้าสิบตัวก่อนหน้านี้เนี่ย เราอาจจะบิดปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยช่วงกลางเนี่ยมันมันก็เยอะแล้วนะสำหรับสำหรับรถสปอร์ตสกูตเตอร์คลาสนี้ แต่พอมาเจอ ร้อยหกสิบ ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ากลางกับปลายมันไหลได้ได้อีกไกลขึ้นเยอะเลย น่าเสียดายที่ ในวันนี้เนี่ยมันไม่ได้มีการทดสอบ top speed เนาะเพราะว่าลานมันค่อนข้างสั้น แต่เท่าที่ผมลองดูเนี่ยทางตรงระยะประมาณเท่าไหร่เนี่ย ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตร เท่านี้ก็ได้ประมาณเกือบเกือบร้อยแล้วนะครับเกือบเกือบร้อยแล้วเท่าที่ผมลองดูนะเสียดายที่แบบเอ้ยไม่ได้เอากล้อง GoPro มาถ่ายให้ดูนะครับว่าจังหวะการขี่เป็นยังไง เอาเป็นว่าสำหรับการรีวิวโดยคร่าวๆในวันนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิกตัวนี้เนี่ยเปิดราคาที่ประมาณ หกหมื่น ต้นๆถึงเจ็ดไม่เกิน เจ็ดหมื่น ที่ตัวพิเศษเนี่ยมันจะมี เจ็ดหมื่น up แต่ว่าถ้าใครอยากจะรอดูแบบ full review ก็อาจจะต้องอดใจรอกันสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะหาโอกาสเอาตัวคลิกร้อยหกสิบเนี่ยมาขี่อย่างจริงจังกันอีกครั้งเพื่อที่ว่าจะได้รีวิวในเรื่องของอัตราสิ้นเปลือง หรือว่าเวลาเจอแบบเวลาโช้คตัวเนี้ยมันไปเจอพวกฝาท่อ คอสะพานอะไรพวกนี้จริงๆ มันจะเป็นอาการยังไงนะครับแล้วก็อัตราเร่ง top speed อะไรพวกนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันนะตอนนี้อาจจะต้องขอตัวลาเพื่อนกันไปก่อนนะครับหมดเวลารีวิวแล้ว แล้วเดี๋ยวยังไงก็ไว้ค่อยเจอกับผมจอห์น Ridebuster ใหม่ในครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดอะไรไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ